เสียงปืนก็เริ่มดังขึ้นนะครับเริ่มมีการปะทะกัน นะครับปุ้งปุ้งปุ้งปังปุ้งปังปุ้งนะผมก็จับอาวุธปืนออกวิ่งออกมาจากห้องนะครับวิ่งออกมาจากห้องใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวนะครับได้ปืนซองกระสุนนะครับ ซองเดียวก็มายิงสู้กันนะครับสู้กัน ครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็มาเล่า เรื่องราวต่างๆมาพูดนำเสนอนะครับมาเล่าสู่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ฟังเช่นเคยนะครับหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วนะครับก็มานั่งพักดีแลกกันนะครับเดี๋ยวหายเหนื่อยอะไรแล้วก็ไปต่อนะครับอันนี้ก็จะมาเล่า เรื่องราวนะครับการเกาะติดให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ฟังนะครับเกาะติดแล้วก็ หลังจากเกาะติดก็ ลงมือปฏิบัติงานของเขานะครับก็คือเข้าเรดฐานหรือว่าตีฐานนั่นเองนะครับเมื่อก่อนนี้ผมจะเล่าเหตุการณ์เรื่องความหลังนะครับเรื่องเรื่องความหลังนั่นก็มันจะมีนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะ นะครับหนึ่งเดือนนะเขามาเกาะติดเราเขามาเกาะติดชุดผมอ่ะชุดผมเป็นเมื่อก่อนนี้เป็นฐานปฏิบัติการฐานย่อย นะครับก็แยกไปเป็นฐานย่อยก็ไม่กี่คนนะครับมีไม่กี่คนก็คือต้องไปดูแลพื้นที่หมู่บ้านอยู่ข้างในนะครับเมื่อก่อนดูดูดูซุงยอ นะครับก็ได้จัดชุดไปตั้งฐานปฏิบัติการฐานเล็กๆนะครับฐานเล็กๆในหมู่บ้านนะครับประชาชนตอนที่เราไปใหม่ๆนั้นเราก็ อาจจะไม่คุ้นเคยกัน นะครับอาจจะไม่คุ้นเคยกันก็ ไม่รู้ว่าเข้าได้ไม่ได้แต่คือทุกอย่างนะครับในเดือนแรกนะครับอยากกินอะไรนะครับเดือนที่สอง นะไม่ว่าจะเป็นผลไม้สตออะไรนี่โอ้ขนมาให้พวกผมเต็มเลยนะครับเพราะว่าเราไปนะพวกผู้ผมไปเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านกีโยนะครับกีโยก็ เขาเรียกภาษาหลักๆทางการก็หมู่บ้านน้ำหอม นะครับก็จะมาเล่าเรื่องเก่าความหลังนะครับอยากกินอะไรนี่เขาให้มาหมดเลยนะนะครับหน้าทุเรียนนี่ทุเรียนเป็นสอบสองสอบ นะครับ ก็เอาง่ายๆคือชาวบ้านรักนะครับเราไม่ได้สร้างปัญหานะครับเราไปเพื่อความช่วยเหลือต่างๆนะครับทางด้านความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาชอบมากนะอยากกินอะไรนี่เขาขนมาให้เต็มเลยนะครับ นะหลังจากที่เราอยู่ไปประมาณสัก ปีสองปีสามปีนะครับปีสองปีสามปีก็มีเรื่องราว หลายเรื่องราวนะครับไม่ว่าจะเป็น สร้างสถานการณ์ต่างๆนะครับแต่เราก็ได้รับบทเรียนจากสร้างสถานการณ์นะครับเราก็เอาบทเรียนจากการรบหลายๆเรื่องราวที่เกิดเหตุภายนอกนะครับแล้วก็นำมาแก้ไขในชุดของผมนะครับถึงจะอยู่ได้นะครับเราต้องเอาบทเรียนจากการรบมาใช้นะครับนะ แล้วก็อยู่มาปีเข้าปีที่ห้านะครับเข้าปีที่ห้านี้ ก็ เอาง่ายๆคือชุดของผมไปเข้ากับชาวบ้านมากเกินไปนะครับชาวบ้านรักมากเกินไปอ่าฝ่ายฝ่ายตรงข้ามนะครับฝ่ายตรงข้ามหรือว่าโจรนะครับนะโจรมันอาจจะมองว่าอ่าดึงมวลชนหรือว่าดึงชาวบ้านไปจากเขาอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว นะครับการเคลื่อนไหวยังไงนะครับการเคลื่อนไหว ผมพวกผมนั้นก็ทำงานปกตินะครับอยู่ในฐานย่อยปกตินะก็ตอนเย็นมาก็จะเล่นกีฬาตะกร้อบอลเล่ เตะฟุตบอลกับวัยรุ่นในหมู่บ้านนะครับก็ปกตินะครับใช้ชีวิตปกตินะไม่ว่าจะถึงเวลางานเวลาปฏิบัติหน้าที่เราก็ออกปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ นะครับหลังจากเหตุการณ์ที่ เรื่องราวดีๆผ่านพ้นไปนะครับ ต่อมามันมีการเคลื่อนไหว เรื่องการ คนนอกเข้ามานะครับ คนนอกก็คือไม่ใช่คนในหมู่บ้านไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับคนในพื้นที่ผมจะรู้หมด นะครับเพื่อนๆผมก็รู้หมดว่าใครเป็นคนในพื้นที่บ้างหรือไม่ก็เวลาเข้ามาอ่ามันจะมีชาวบ้านขึ้นมาบอกเราทันทีว่ามีคนต่างถิ่นเข้ามานะอ่าเป็นญาติเป็นอะไรนะครับเขาก็จะบอกอยู่ตลอด นะครับหลังจากมีคนนอกเข้ามานะครับชาวบ้านไม่มาบอก นะครับเงียบ เราไปถามก็ไม่รู้จักนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักอะไร นะครับแล้วก็ ไปลาดตระเวนในหมู่บ้านทีนี้ นะครับชาวบ้านก็มี คำพูดนะครับคำพูดในในเชิงที่ตักเตือนหรือไม่ก็เป็นแนวทางแนวคิดให้เราต้องคิดวิเคราะห์ นะครับบางครั้งเขาก็บอกว่าแพะหายบ้างไม่ต้องไปตามนะครับตามตามยังไงก็ไม่ได้ตามยังไงก็สู้เขาไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเราก็ต้องเอะใจแล้วนะครับบางเคสบางครั้งเขาก็บอกว่า อ่าผมลงไปหาปลาเมื่อก่อนหาปลาตามคลองแบบนี้แหละนะครับผมชอบไปนะครับ และวันดีคืนดีชาวบ้านเดินมาบอกนะครับบอกว่า อ่าไม่ต้องไปหรอก นะไม่ต้องไปหาปลาตรงนี้นะ อ่ามันก็มีเรื่องเริ่มผิดสังเกตแล้วหลังจากที่เราอยู่มาก็ไม่มีเรื่องที่อาจะให้อ่าผิดสังเกตหรือว่าให้คิดแบบนี้มาก่อนนะครับเราต้องเอะใจแล้ว นะครับหลายๆเรื่องราวเขาก็ อ่า บอกนะครับ หลังจากบอกทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งคือคนต่างอำเภอเลยนะครับคนต่างอำเภอนะครับมาเล่นกีฬามาเล่น Wi-Fi อยู่โรงเรียนวันนั้นนะครับณวันนั้นมาประมาณสัก สิบกว่าคน นะครับคนต่างถิ่นหมดเลยนะครับ คนต่างถิ่นเข้ามาเล่น Wi-Fi อยู่โรงเรียนนะครับโรงเรียนตรงนั้นก็เป็นโรงเรียนน้ำหอม นะครับก็ถามวัยรุ่นนะครับถามวัยรุ่นเริ่มถามวัยรุ่นว่าเฮ้ยใครมาจากไหน ทำไมไม่เคยเห็นหน้านะครับวัยรุ่นก็บอกว่า ผมก็ไม่รู้ นะครับหลังจากที่วัยรุ่นตอบว่าไม่รู้เราก็เอะใจแล้วใช่ไหมล่ะ นะครับเฮ้ยมายังไงนะครับกำลังจะเดินไปถามนะครับกำลังจะเดินไปถามก็อ่าเดินไปผมเดินไปวันนั้นไปสองคนนะครับสองคนก็กำลังจะไปถามว่ามาจากไหนนะครับ เขาก็เดินหนีเราไปนะครับเดินหนียังไม่ถึงตัวเลยนะครับก็เดินหนีลงไปแล้วก็ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย นะครับ วันแรกผ่านไปนะครับวันแรกผ่านไปก็มานั่งคุยกันอยู่ว่าเฮ้ย มีคนต่างถิ่นขึ้นมาอ่าตรงในพื้นที่ของเรานี่มาเล่น Wi-Fi โรงเรียนนี่เริ่มบ่อยขึ้นแล้วนะนะครับก็เอะใจก็คุยกันกับเพื่อนๆอยู่นะครับหลังจากนั้นมันมันจะมีอ่า มันจะมีคนหนึ่งนะครับที่อ่าคล้ายๆว่า สนิทกับพวกผมนั่นแหละนะครับสนิทกันนะครับมีอะไรก็ ช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับแต่มาวันนั้นนะครับเขามาถ่ายรูป นะครับ เรื่องที่ผิดปกติอีก นะครับมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายทุกอย่างนะครับถ่ายทุกอย่างแถวหน้าผาแถวโรงเรียนตริกาอะไรต่างๆศูนย์เด็กเล็กต่างๆเขาถ่ายไปหมดเลย นะครับถ่ายแบบไม่ได้ไม่ได้ว่าให้เราไปถามไปจี้นะ นะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาถ่ายปุ๊บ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 แล้วก็ลงไปเลย นะไอ้เราก็เอะใจแล้วเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมมีคนมาถ่ายรูปอะไรก็คิดเอะใจอยู่นะครับเอะใจอยู่ก็ผ่านไปอีก นะครับหลังจาก หลังจากที่ผ่านไปเรื่องราวพวกนี้ผ่านไปนะครับแล้วก็ ก็ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ตามปกติทุกวันนะครับหลังจากออกปฏิบัติหน้าที่นะครับออกปฏิบัติหน้าที่มันก็จะมีการเกาะติดนะครับ ก็ คนต่างพื้นที่นั่นแหละนะครับขี่รถไปผ่านไป มอไซค์นะครับมันก็เป็นถนนเส้นหลักเข้าหมู่บ้านนะครับเราก็คิดว่าเออคนเขาสัญจรไปมาปกตินะครับ หลังจากขี่รถไปปุ๊บ พักใหญ่ๆนะครับกลับมาอีกนะครับกลับมาอีกแล้วพักใหญ่ๆอ่ามันจะมี คนวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นในหมู่บ้านมาบอกนะครับมาบอกว่านะครับมีคนต่างพื้นที่ถามว่า อ่าทหารอยู่ตรงไหน นะครับทหารอ่าไปไหนทหารได้พักเนินเขาลูกนี้ไหม นะมีวัยรุ่นมาบอกนะครับวัยรุ่นหวังดีนะครับก็มาบอกว่าอ่าเห็นว่ามีคนต่างถิ่นมาถามว่าอ่ามีทหารไหมอยู่เนินเขาลูกนี้นะครับเนินเขาที่ผมไปลาดตระเวนทุกวันนั่นแหละนะครับตรงนั้นก็จะเป็นเขตรอยต่ออ่าสิ้นสุดอ่าเขตรับผิดชอบ นะครับ ก็เขาลูกนั้นน่ะหลังจากนั้นเขาวางระเบิดนะครับนะวางระเบิดสองลูก นะครับ หลังจากนั้นก็ อ่าเราก็ได้กลับฐานตามปกตินะครับก็ใช้ชีวิตหรือว่าด้านการปฏิบัติหน้าที่ใช้ชีวิตตามปกติก็ใช้ชีวิตอยู่ปกติทุกวันนะครับหลังจากตกมากลางคืนบางคืนนะครับมันเริ่มมีการที่ เสียงปืน นะครับเสียงปืนน่าจะเป็นไม่อาก้าก็ เอส เค นะครับดังอยู่บนเขานู้นเขาสูงๆนะครับเขาที่ว่าทหารไปไม่ถึงนะครับเขาตรงนั้นก็เป็นเขตรอยต่อ ศรีสาครนะครับเสียงปืนดังเลยนะกลางคืนนี่ประมาณทุ่มสองทุ่มปึ้ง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 ยิงเป็นชุดเลยนะครับเราก็คิดว่าอุ้ย ทหารหรือเปล่าแต่มันไม่น่าจะใช่ทหารเพราะว่ามันดังอยู่กลางป่ากลางภูเขา นะครับ ไอ้ที่เอะใจนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ วันแรกดังนะครับวันที่สองดัง นะครับวันที่สามดังดังซ้อนกันเลย นะครับเสียงปืนเหมือนคล้ายๆว่ายิงขู่อะไรสักอย่างนะครับอยู่บนเขาบนบนเขาเขาที่ ชาวบ้านบอกว่าเขาขโมยแพะขึ้นไปบนเขานั่นแหละนะครับเสียงปืนเริ่มดังตลอด นะครับสองสามวันติดนะครับหลังจากนั้นก็เงียบหายไป นะครับเงียบหายไปทีนี้มันก็จะมีข่าวนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะครึ่งเดือน นะครับครึ่งเดือนนะมีชาวบ้าน อ่า ขึ้นมาแจ้งข่าวว่ามีคนแปลกหน้า นะครับนำอาวุธปืนเข้ามานะครับนำอาวุธปืนเข้ามาในหมู่บ้าน นะครับในเขตหมู่บ้านไม่รู้ว่าเข้าไปในซอกไหนซอยไหนในหมู่บ้านหมู่บ้านมันใหญ่นะครับมันใหญ่ มันเป็นคล้ายๆว่า อ่ามันเป็นหมู่บ้านข้างนอกก็มีนะครับหมู่บ้านอยู่ในป่าก็มีนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหายังไงนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์หรือว่าในทางการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ลงไปสอบถามชาวบ้านนะครับสอบถามผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆแล้วก็สอบถามหมด นะครับสอบถามทุกอย่างนะ แล้ว หลังจากที่เราไปสอบถามเราก็ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับไม่มีใครกล้าบอกอะไรนะครับไม่มีใครกล้าบอกว่าปืนมันมายังไงมายังไงนะครับทีนี้ก็เราก็ เอะใจว่า ไม่ก่อเหตุกับตัวชุดปฏิบัติการฐานทหารนะครับก็มาเก็บหนี้สินหรือไม่ก็มา อะไรกระทำกับที่เขาเรียกว่าเป้าหมายอ่อนแอ นะครับมันก็จะมีอยู่อย่างแค่นั้นนะครับ นะ ที่อาวุธปืนเข้ามานั้นก็หลายกระบอกอยู่นะครับหลายกระบอกเราเอะใจก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตั้งรับตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับเตรียมตั้งรับเลยนะครับในหลังจากที่ครึ่งเดือนนะครับแต่ปกติเราก็ตั้งรับทุกวันนั่นแหละแต่ว่าหลังจากที่เราได้ยินข่าวว่ามีอาวุธเข้ามานั้นก็จะอ่าสามห้าสามหกนะครับสามห้าสามหกคือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยจนล้นไปเลย นะครับในการเตรียมตั้งรับ นะครับ ก็ ทำงานปกตินะครับหลังจากนั้นหลังจากนั้นมันก็มี คนในหมู่บ้าน นะครับมีคนในหมู่บ้านคนที่หวังดีอีกนะครับขึ้นมา กล่าวบอกนะครับในทางที่เขาขึ้นมาเล่นกีฬาปกตินั่นแหละ นะครับแต่เราไม่รู้จัก ชื่ออะไรเขาหรอกนะครับก็ไม่รู้นะครับเขาก็มากล่าวนะครับมาเกินมาเกินก่อนนะครับมาเกินว่า โอ้ฐานทหารนี้ตรงนี้อยู่ได้นี่ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่เพราะใครหรอกนะ ตามจริงนั้น ฐานอยู่แบบนี้นี่ โดนตั้งนานแล้วเขาว่าคล้ายๆแบบเออโดนตั้งนานแล้วนะอยู่กันแบบนี้นะอยู่กันน้อยอยู่กันอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในพื้นที่ที่ความช่วยเหลือเขาลำบากนะครับเขาก็เกริ่นเลยเขาเกริ่นเลยว่าถ้าเป็นที่อื่นนี่โดนตั้งนานแล้วนะครับเหมือนฐานอ่านาวิกโยธินนะครับมันเหมือนฐานนาวิกโยธินที่อ่า มาโลโซนะครับเข้าตีฐานนะครับจนมีการสูญเสียเมื่อปีห้าหก นะครับหลังจากผัดนั้นมาก็ สองถึงสาม ปีนะครับมาเข้าเรทฐานของผม นะเขาก็เกริ่นปกตินะครับเกริ่นว่าเอ้ยน่าจะอาจจะโดนตั้งนานแล้วแต่มีคนขอไว้เขาว่า คำนี้แหละนะครับคำนี้แหละเราอึ้งเลย นะครับเราก็อยากรู้นะผมก็อยากรู้ว่าเอ้ยใครขอไว้ ทำไมถึงต้องขอทำไมต้องขอแล้วก็พยายามจี้พยายามถามแบบ อ่าอ้อมๆนะครับไม่ต้องบอกตรงก็ได้แล้วก็บอกเขาแบบนี้นะครับทำไมต้องมีการขอไว้ใครขอนะที่ถามในวันนั้นก็ไม่ได้อะไรนะครับเขาก็ไม่กล้าตอบไม่กล้าบอกนะครับอันนี้ก็เป็น อ่าเราก็เข้าใจนะครับเขาไม่กล้าตอบหลังจากนั้นก็มีข่าวนะครับมีข่าวจาก ในหมู่บ้านเข้ามานะครับเขาบอกว่ามีการไปขอ อะไรนะ มีโจรมาขอให้ ขอเข้าตีฐานผม นะครับเขาขอขอเข้าตีฐาน ขอแล้วทีนี้ก็ ทางด้านผู้มีอำนาจในหมู่บ้านก็คืออู้อย่าไปทำมันเลยนะครับได้ยินแต่เขามาอธิบายแบบนี้ให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเอออย่าไปทำเลยทหารชุดนี้เป็นทหารที่ดี นะครับมีอะไรเขาก็ช่วยเหลือหมดนะครับเขาก็ขอไว้นะครับ ก็อยู่มานะครับอยู่มาได้อาทิตย์กว่าๆเอง นะครับหลังจากนั้นก็ เริ่มมีการเคลื่อนไหวอีกนะครับเริ่มมีการเคลื่อนไหวอันนี้ก็คือเคลื่อนไหวคนนอก นะครับคนนอกเข้ามา สะกดรอยนะครับสะกดรอยเวลาเราเดินลาดตระเวนเราก็จะไปเห็นปั่นจักรยานบ้างนะครับปั่นจักรยานบ้างเราไปบนเขาเราก็ไปเห็นต่อนกบ้างนะครับต่อนกกรงหัวจุกนั่นแหละ นะไปต่อนกกรงเขาไปถามไปถามเขาก็บอกว่ามาต่อนกนะครับแล้วก็ถามว่าเอออยู่บ้านไหนอยู่ตรงไหนนะครับอยู่นู่น นะครับข้ามฝั่งศรีสาครมาต่อนกตรงนี้ นะครับบางทีบางครั้งเราก็อ่า เราก็เข้าใจนะครับเราก็เข้าใจว่าการต่อนกบางทีเราก็จะไปจี้เขามากๆก็ไม่ได้ นะครับไปจี้เขาไม่ได้มันอาจจะไป เรื่องราวส่วนตัวของเขานะครับเราก็ได้แค่ถามว่ามาจากตรงไหนตรงไหน นะครับบางทีบางครั้งนะครับบางทีบางครั้งถ้าเกิดว่ามายามวิกาลเราก็อาจจะถ่ายรูปอะไรเก็บไว้นะครับหลายๆครั้งหลายๆเคสนะครับคนนอกเริ่มเข้ามาเกาะติด บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ ก่อนอาทิตย์เดียวนะครับอาทิตย์เดียวที่เขาจะเข้าเลฐานของผมนะครับ มันก็มีการเกาะติดทุกอย่างนะครับหลังจากนั้น ก็มีคนนอกเข้ามาเล่นกีฬา นะครับ มีคนนอกเข้ามาเล่นกีฬาอีก หลายคนเลยนะครับหลายคนเราก็ไปสอบถามนะครับอันนี้ครั้งนี้สอบถามได้นะครับสอบถามได้เขาก็บอกว่าเออข้ามมาจากนู่น อ่าศรีสาครไอกูเลงนะครับข้ามมานู่น นะ ตรงนู้นเขาเรียกว่าเขาว่าอะไรนะวันนั้นเขาเขาว่าสนามบอลไม่มี นะครับแต่เขาอยากเล่นกีฬาเขาก็เลยมาเล่นกีฬานะครับมาเล่นกีฬาอยู่ ฐานของผมนะครับฐานของผมมันจะมีสนามกีฬาโรงเรียนนะครับสนามโรงเรียนสนามกีฬาของโรงเรียนมีหน้าตาลิกานะครับมันจะมีกีฬาใหญ่ นะครับสนามกีฬาใหญ่ๆแล้วก็ข้างตาลิกามันจะเป็นภูเขาสูงนะครับภูเขาสูงตรงนั้นแหละที่มันนอนยิงพวกผม นะครับจุดนะมันก็มาเล่นกีฬานะครับเล่นปกติ นะเราก็คิดว่าเออเล่นปกติเราก็ตายตายใจว่าเออมันก็เล่นกีฬาปกติแต่เราคิดเอะใจแค่ว่า มันเป็นคนนอก นะครับเป็นคนนอกเราก็เอะใจ นะครับไม่มีใครคิดหรอกว่าจะมีการเหลฐานตีฐาน นะครับแต่เราก็ได้แค่ระวังตัวในการปฏิบัติหน้าที่นะครับแค่นั้นเองนะครับเราทำได้แค่นั้นนะครับเราไม่รู้ว่าเขาจะเข้าตีพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับหรือว่าวันนี้นะครับไม่มีใครรู้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่รู้ว่าเหตุอะไรมันจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับเพียงแค่เราหาแนวทางหรือว่าวิธีการในการป้องกันตนเองแค่นั้นเองป้องกันตัวเราป้องกันฐานปฏิบัติการหรือไม่ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับก็ทำงานปกตินะครับเราไม่รู้ว่าเหตุจะเกิดนะเราก็ หลังจากที่เราทำงานปกตินะครับก็ไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับหลังจากนั้นคืนที่เกิดเหตุ นะคืนที่เกิดเหตุก่อนวันหนึ่งสองวันเงียบกิ๊บ นะครับในหมู่บ้านเงียบหมดเลย นะ เงียบไม่มีการก่อติดไม่มีวัยรุ่นขึ้นมาเล่นบอลไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเงียบผิดปกติจนเราเอะใจว่าเฮ้ย ทำไมวันสองวันนี้มันเงียบผิดปกตินะครับผิดปกติ นะ หลังจากนั้นก็ ตกค่ำมากลางคืนนะครับตกกลางคืนมา อ่า ก็ก่อนเขาที่จะเข้านั้นเข้ามาตั้งแต่หัวค่ำแล้วใช่ไหมล่ะนะครับเข้ามา อ่าสันนิษฐานว่าเข้ามาตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับถึงสองทุ่ม นะหกโมงเย็นสองทุ่มสองทุ่มหมาเห่า นะครับสองทุ่มหมาเห่าจนเห่าเห่าจนถึง สี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับหมาก็ยังเห่า นะครับแต่คือเวลาหมาเห่าเราก็ไปส่องไฟดูไม่มีอะไรนะครับเราไปส่องบนเขาเราไปส่องตามป่าตามอ่าซอกหลืบอะไรก็แล้วแต่นะครับข้างฐานหน้าฐานเราส่องหมดนะครับไม่มี เงียบกิ๊บไม่มีอะไรนะครับหลังจากที่ไปเสร็จนะครับหมาก็ หยุดเห่านะครับ หมาหยุดเห่าที่นี่สงสัยมันถอยไปนะครับ หลังจากพักหนึ่งก็ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมาเห่าอีก นะครับหันหน้าไปทางหน้าผานะครับหันหน้าไปทางป่ายางนะครับ มันจะมีหน้าผาแล้วก็ป่ายางข้างฐานเก่า นะหมาก็เห่าอีกนะครับหมาเห่าอีกก็ไปไล่อีกนะครับให้เวรไปไล่อีก นะครับไปไล่หมาว่ามันเห่าอะไรก็ไปส่องดูนะครับส่องดู ก็ไม่เห็นอะไร นะครับพอส่องดูพาหมากลับมานะครับหมากลับมาก็เลิกเห่า นะครับหลังจากที่หมาเลิกเห่านั้นก็ประมาณตีหนึ่งครึ่ง นะครับเสียงปืนก็เริ่มดังขึ้นนะครับเริ่มมีการปะทะกัน นะครับปุ้งปุ้งปุ้งปังปุ้งปังปุ้งนะผมก็จับอาวุธปืนออกวิ่งออกมาจากห้องนะครับวิ่งออกมาจากห้องใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวนะครับได้ปืนซองกระสุนนะครับ ซองเดียวก็มายิงสู้กันนะครับสู้กัน ครึ่งชั่วโมงนะครับสู้สู้กันครึ่งชั่วโมงนะก็ยิงกันนั้น อ่าก็มีเรื่องราวหลายๆใช้ยุทธวิธีต่างๆนะครับลุกลับล่นถอยนะครับค้นออกมานะครับค้นออกมาใช้นะครับวันนั้นผมค้นออกมาใช้จนหมดเกลี้ยงเลย นะครับ ก็ใช้ยุทธวิธีในใจนั้นนึกว่า น่าจะไม่รอด นะครับผมคิดในใจผมนะ ผมว่าโอ้ไม่รอดแล้วนะครับ ผมว่าตัวผมไม่รอดผมนึกอย่างเดียวคือแม่ผมนะครับ นึกอย่างเดียวคือแม่นะครับแต่นึกอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่สู้ นะครับถ้าผมไม่สู้นะครับไม่สู้โจรไม่ยิงสู้โจรวันนั้นนะครับผมอาจจะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผมคิดแล้วว่า สู้ดีกว่ากูสู้ดีกว่าอย่างน้อยกูสู้กูก็มีโอกาสได้รอด นะครับ ก็ยิงนะครับยิงพอเราได้สตินะครับผมก็ตะโกนบอกเพื่อนทางนั้นบอกเพื่อนทางนี้นะครับบอกว่ากันไว้อย่าให้มันเข้ามาได้นะครับอย่าให้ใครเข้ามาเลยในจังหวะนั้น นะครับก็บอกเพื่อนตะโกนไปนะครับตะโกนไปทางนี้ตะโกนทางนี้ทางนั้นก็บางคนก็ตอบรับมาบางคนก็เงียบบางคนก็ ยิงสู้นะครับก็ได้ปะทะกันหนึ่งชั่วไอ้ครึ่งชั่วโมงนะครับปะทะกันครึ่งชั่วโมงหลังจากเสียงปืนนัดสุดท้ายนะครับเสียงลูกซอง นะมันใช้ลูกซองนะครับนะ ไอ้โจรนะอ่ะมันใช้ลูกซองแล้วก็มันยิงแล้วก็มันถอยนะครับยิงถอยเป็นเสียงลูกซองเลย นะครับ ในวันนั้นนะเสียงปืนอะไรเนี่ยจะรู้หมดนะครับรู้แทบจะทุกชนิดเลยนะครับทุกชนิด ก็ว่าได้นะครับเสียง เอ็ม สิบหก เสียง เอช เค เสียง เอ เค สี่สิบเจ็ด เสียงมินิมิเสียงปืนกล เอ็ม หกสิบ ผมรู้หมดเลยว่าเสียงปืนชนิดไหน นะครับวันนั้นมันจะดังไม่เหมือนกันนะครับ ชนิดของปืนนี่จะดังไม่เหมือนกันนะครับเสียงดังเบาดังแหลมดังทุ่ม นะครับ หลังจากตบท้ายด้วยลูกซองนะครับคำที่มันพูดก็ มีคำว่าอวออตปอตนะครับอวออตปอตนี่แหละนะครับผมก็ด่าไปเลยไอ้ควายเอ้ยบักควายเอ้ยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับที่ผมด่ามันโต้ตอบไป นะครับผมด่าควายบักควายสันดานอะไรนี่แหละผมก็ด่าภาษาอีสานของผม นะครับหลังจากที่เสียงปืนสิ้นสุดไฟดับปุ๊บ นะครับ ไฟดับผมก็คิดว่ามันต้องเข้ามาอีกแล้วรอบสองนะครับเพราะว่าแล้วรอบแรกมันเข้าอ่ายิงนะครับยิงอย่างเดียวนะครับไอ้พวกที่มันอยู่ข้างล่างนะครับในหมู่บ้านมันรอชาร์จอย่างเดียวนะครับแต่ว่าผมบอกให้เพื่อนๆผมนั้นไปโต้ไป กันไว้นะครับอย่าให้ใครเข้ามาในจุดนั้นคือถ้าใครเข้ามานั่นคือ จัดการให้หมดนะครับในจังหวะนั้นคือไม่เพ่นพ่านแล้ว นะครับเห็นใครไม่ได้แล้วอยู่บริเวณรอบฐานนะครับ จัดการหมดนะในจังหวะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางยุทธวิธีของการเหตุอ่าเหตุซึ่งหน้าหรือว่าเหตุการณ์ปะทะนะครับในวันนั้นก็อย่าเพ่นพ่านหรือไม่ก็เห็นปะทะนั่นก็อย่าไปวิ่งสวนลูกกระสุนนะครับนะ แนวทางการป้องกันตนเองนะครับก็นำมาใช้ยุทธวิธีค้นออกมานะครับค้นออกมาให้หมดเลยนะครับผมค้นออกจนเกลี้ยงนะครับจนเกลี้ยงเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ยุทธวิธีทางคำพูดทางการ แนะนำอะไรเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยุทธวิธีของผมนะครับที่ยิงโต้ตอบกับฝ่ายตรงข้ามนะครับหลังจากนั้นก็ป้องกันได้ นะ ก็หลังไฟดับก็ ก็พากันเข้าแนวนะครับใช้ยุทธวิธีก็เช็คคนนะครับเช็คคนเสร็จ นะเช็คคนเสร็จก็ไปเจอ อีกสองคนนะครับสองคนในโรงเรียนอ่า มีไอ้ปักนะครับปักกับพี่ไทยนะครับอยู่โรงเรียนนะ ก็ไปตามเจอนะครับก็ไม่มีใครสูญเสียที่แรกก็คิดว่าพี่เขาเสียแล้ว นะก็ไม่เห็นนะเพราะว่าเช็คดูมันขาดอยู่สองคนใช่ไหมล่ะ นะครับ ขาดสองคนก็พยายามตามหานะครับตามหาก็ไปเจอนะครับก็อุ่นใจดีใจนะครับที่ได้เจอเพื่อนๆกัน นะครับหลังจากนั้นไฟดับก็ใช้ยุทธวิธีนะครับเข้าแนวป้องกันเลยรอบฐาน ทั่วเลยนะครับทั่วหลังจากนั้นก็ไม่มีการ เข้ามาเคลื่อนไหวอีกนะครับไม่มีเสียงปืนไม่มีอะไรเงียบกิ๊บ มันถอย นะครับ มันถอยไม่ใช่ว่าเออถอยขึ้นเขาไปนะครับนะมีเสียงรถมารับด้วย นะ มีเสียงรถมารับด้วยวันนั้นนะครับไม่ว่าไม่รู้แหละว่ามันขี่รถใครหรือว่าใครไปรับนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าในวันนั้นประมาณสักตีสองครึ่งนี่แหละนะครับตีสองครึ่งนี่มีเสียงรถนะครับเสียงรถมาจอดอยู่ฝั่งลูกเขาฝั่งที่มันลูกเขาที่มันนอนยิงนะครับนอนยิงแล้วก็มันถอยลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็มีเสียงรถในวันนั้นนะครับเสียงรถประมาณสองสามคันอยู่ นะมารับข้ามไปข้ามอำเภอไป นะครับข้ามอำเภอไปนั่นก็ข้ามไปศรีสาคร นะครับ ก็มีการช่วยเหลือนะครับจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชานะครับเขาก็เป็นห่วงเขาก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับเข้ามาช่วยเหลือก็ หลายหน่วยงานนะครับเข้ามาแล้วก็ผลสุดท้ายตอบรับตอนเช้าก็มีหน่วยงานเกี่ยวกับ อี โอ ดี นะครับหน่วยวัตถุระเบิดนะครับมาตรวจสอบปลอกกระสุนเก็บปลอกอะไรต่างๆก็ได้พันกว่าปลอกนะครับนำไป พิสูจน์ทราบนะครับพิสูจน์ว่า อาวุธปืนเคยใช้ก่อเหตุที่ไหนที่ไหนที่ไหนบ้างนะครับเขาก็นำปลอกกระสุนไปนะครับไอ้ที่ปลอกกระสุนที่มัน อ่าอยู่ในป่านะครับวันหลังผมขึ้นไปดูนะครับขึ้นไปดูบางทีก็มีอยู่นะครับแม็กซองกระสุนน่ะซองกระสุนน่ะเต็มแม็กเลยมันทำหล่นนะครับก็เอาให้อ่าผู้บังคับบัญชานะครับวันนั้นก็ผู้บังคับบัญชามารับไปนะครับสองสามซองอยู่นะครับแม็ก เอช เค นะครับ เอช เค เต็มแม็กเลยสี่สิบกว่านัดนะครับ เต็มแม็กเลย นะแล้วปลอกไอ้ที่เขาเก็บไม่หมดก็เหลือเยอะนะครับแต่ไอ้ที่เก็บได้นั่นก็พันกว่านะครับไม่รู้ว่าพันเท่าไหร่แต่พันกว่าเลยนะครับถุงเบลอเลยนะครับปอกไหม ถุงเบลอนะครับหลังจากในคืนปะทะกันเสร็จนะครับเราก็ลาดตระเวนใช้ชีวิตปกตินะครับก็ลาดตระเวนก็ไม่มีการบั่นทอนจิตใจอะไรต่างๆนะครับก็ใช้ชีวิตปกติลาดตระเวนคุ้มครองเป้าหมายลาดตระเวนในพื้นที่ปกตินะครับลาดตระเวนไปก็ไปเจอระเบิด นะครับอีกสองลูกตรงที่ เมื่อก่อนผม ไปลาดตระเวนใช่ไหมแล้วก็มีวัยรุ่นมาบอกผมว่ามันมีคนมาถามหาทหารอยู่ตรงไหนนะครับบนลูกเขาตรงนั้นแหละนะครับข้างถนน นะมันจะมีระเบิดสองลูกนะครับก็เก็บคู่กันเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางการก่อติดของฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับให้ดูให้รู้ว่าใครเป็นใครเขาหรือว่าเรานะครับต้องรู้ว่า ในด้านต่างๆนะครับในด้านการปฏิบัติหน้าที่นะครับเราต้องรู้เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะแยกออกให้ได้ว่าเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับช่วงนี้มันก็เหตุการณ์ปกติอยู่นะครับก็ฝากน้องๆนะครับน้องๆที่มาปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับก็ให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับดีดตัวเองขึ้นมานะครับถ้ามันด้อยลงไปก็พยายามให้ดีดขึ้นมานะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับพื้นที่จริงนะครับพื้นที่จริง เจ็บจริงนะครับรบจริงตายจริงแล้วก็เจ็บจริงนะครับมันคืนไม่ได้นะครับถ้ามันพลาดไปแล้วนะครับนะทำงานทำให้เหนื่อยไปเลยนะครับอย่าประมาทนะการประมาทจุดบอดถึงความตายนะครับทำซ้ำๆชอบประมาทขาดวินัยไฟสบายนะครับอันตรายแน่นอนนะครับแนวทางการเกาะติดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องรู้เขารู้เรานะครับในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะครับก็ให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนะก็เรื่องราวทั้งหมดนะครับก็มีมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับเรื่องราวของการเกาะติดก่อนเข้า เลดฐานหรือว่าตีฐานทหารนั่นเองนะครับการเกาะติดของฝ่ายตรงข้ามนะครับมันเกาะติดยังไงนะครับอันดับแรกเลยสังเกตคนนอกนะครับคนนอกมันจะเข้ามานะครับคนนอกอาจจะเป็น ฝ่ายเขาอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะมาดูดูว่าทหารทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะครับแล้วก็เขาเขาไปบอกโจรนะครับบอกคนที่ก่อเหตุนะครับมันจะมีแบ่งแบ่งแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนแบ่งเป็นหน่วยงานนะครับคนพาปืนหนีนะครับคนเอาปืนมาคนพาคนหนีนะครับคนขับรถ คนวางตะปูเรือใบคน หน่วยงานที่ เป็นหน่วยงานหน่วยงานของเขานะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วแต่แยกกันปฏิบัติหน้าที่ของเขานะครับเป็นสัดส่วน นะครับนะไม่ใช่ว่าคนเดียวเขาทำทุกอย่างทุกหน้าที่นะครับไม่ใช่นะครับนะ โจรนั้นมันจะทำหน้าที่เดียวแค่นั้นเองนะครับหน่วยปฏิบัติการมันก็หน่วยปฏิบัติการมันเลยนะครับหน่วยพาอาวุธหนี หน่วยพาอาวุธมานะครับหน่วยพาคนไปซ่อน นะครับ มันจะแยกเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับทั้งนี้ก็รวมถึงนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันพร้อมนะครับมันพร้อมโอกาสมีทางหนีรอดนะครับเป้าหมายชัด นะครับมันทำแน่นอนนะครับฉะนั้นนะครับปิดโอกาส นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับบางทีน้องๆที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับปิดโอกาสสามจุดนี้สามอย่างนี้ให้ได้ นะครับในการปฏิบัติหน้าที่อย่าประมาทนะครับปิดโอกาสโอกาสมีเป้าหมายชัดทางหนีรอดนะครับ ปิดโอกาสตรงนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ประมาท นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับก็มีเรื่องราวมาเล่า เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเพื่อเป็นความสนุกความบันเทิงอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอบคุณมากที่รับฟังรับชมจนจบนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเดินไปหาเพื่อนก่อนนะครับก็จะได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับอันนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับโอเคครับสวัสดีครับ